ที่เป็นทาสน้องหมา หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยไม่ต้องเลี้ยงหมาหรอกแต่แค่รักสัตว์ธรรมดาทั่วไปเห็นแล้วมันบีบหัวใจเหลือเกินนะฮะเป็นนาทีเข้าไปช่วยชีวิตน้องหมาตัวหนึ่งขาหลังทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วตอนแรกคนบอกว่าน้องน่าจะถูกฟันขามาครับ
ไป ไปด้วยกันไปเดี๋ยวมาช่วย
ช็อกเลย
อันนี้กินไหมอืม
พี่เคยเจอน้องโดนฟันแบบนี้แล้ววิ่งผ่านหน้ารถพี่
อ่ะกินไหม เดี๋ยวมาช่วยนะ
พี่ก็ว่านั้นก็ ค่ะเดี๋ยวหนูฟ้องบริษัท
ร้อน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอคอยแล้วลูกหมอคอยหนูแล้ว หมอคอยหนูแล้วลูก
อ๋อเลยก็ได้
โอ้โหดูบริเวณขาหูลังครับคุณผู้ชม
โอ้โฮล ก
มันอักเสบมันบวมเป่งแมลงวันตอมเนี่ยหึ่งเลยน้องเนี่ยอย่าว่าแต่แรงจะหนีเลยแค่แรงจะร้องยังไม่มีเลยเข้าไปซุกอยู่บริเวณใต้เวทีจุดนี้นะครับอิดโรยมากเจ้าหน้าที่ต้องรีบเอาอาหารเนี่ยให้น้องกินก่อนแล้วก็เอาตัวน้องออกจากใต้เวทีมาบาดแผลเนี่ยดูแล้วเหมือนน้องโดนใครเอามีดฟันมานะครับดินเนี่ยปิดเต็มปากแผลไปหมดเลยแล้วด้วยความที่ว่าถูกฟันมาหลายวันแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมแมลงวันตอมหึ่งเลยนะเพราะว่าแผลมันก็เริ่มเปลี่ยนสภาพด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีคนโพสต์ภาพน้องหมาตัวนี้ลงใน
เออ โอ้ ดูสิคะ
Facebook นะครับเพื่อจะตามหาใครที่ใจบุญรักน้องอยากจะช่วยเหลือเนี่ยก็ช่วยน้องหน่อยเพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้น้องตายคาใต้เวทีแน่นอน
มันจะเน่าด้วยนะแผลเขาอะ
เออแล้วเขาจะเจ็บปวดทรมานมากนะครับคุณผู้ชมพอภาพเนี่ยเผยแพร่ออกไปปรากฏชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงรู้พิกัดว่าเป็นสถานบันเทิงชื่อดังอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์ก็เลยออกตามหาทันทีนะครับตอนนั้นเนี่ยยังไม่เจอตัวแต่ไม่ลดละความพยายามนะหาไปเรื่อยๆจนในที่สุดมาเจอน้องหาตามซอกตามซอยตามมุมจนมาเห็นว่าน้องไปซุกนอนอยู่ใต้เวทีใกล้ๆกับสถานบันเทิงตามพิกัดในตอนแรกเลยแต่ว่าจุดนี้จะเป็นร้านอาหารแล้วน้องเนี่ยมาหนีหลบหลบหลบร้อนหลบแดดอยู่ตรงจุดนี้ปรากฏว่าตัวคุณรุ้งตะวันศรีอนันต์นะครับนี่คุณพี่
อืม
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอคอยแล้วลูกหมอคอยหนูแล้ว
ผู้หญิงสุดใจบุญคนนี้เลยเสื้อสีชมพู อายุสามสิบสาม ปีเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่าเอาน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาลไปตอนนี้นะน้องได้รับการรักษาแล้วรู้สึกสบายใจมากพูดคุยกับคุณหมอก็ทราบว่า
หมอคอยหนูแล้วลูก ถ้ายังไงเดี๋ยวถามหมอเตยก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลาพี่เจอหมาจรพี่จะเอาไปไว้
จริงๆแล้วน้องไม่ได้โดนฟันขามา
ค่ะ
อ้าว
คุณหมอบอกว่ามันเกิดจากการที่น้องเนี่ยขาพิการตั้งแต่เกิดและแล้วเวลาเขาเดินเนี่ยมันไปถูกับพื้นถนนร้อนๆ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
แล้วคุณคิดดูนะช่วงนี้พื้นถนนร้อนถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
อุ๊ยถากลากไปอะ
แล้วขาน้องพิการเขาเดินไม่ปกติ
อ๋อ
เออ
เดินไปก็ถากไปเดินไปก็ถากไปจนแผลเนี่ยมันอักเสบติดเชื้อ มันก็เลยบวมแล้วเกิดอาการเนื้อตายบางส่วนแล้วด้วย ตรวจดูลำไส้เจอแต่เศษขยะกับเศษหิน
ตายแล้ว
คิดว่าน้องอ่ะหิวแต่เดินไม่ไหวอะไรอยู่
ก็เลยหาอะไรก็
ฮะ
ใกล้ๆ
กิน
ก็กิน
ใช่ คือจริง
แล้วมันมันไม่ย่อยนะ
ไม่ย่อยค้างอยู่ในลำไส้
ๆจริงๆ เขาอะไม่ได้จะกินหินกินทราย
เออ
แต่หมอบอกว่าพอเขาหิวมากๆแล้วเขา
ค่ะ
อดอยาก
ต้องประทังความหิว ดมอะไรมันพอมีกลิ่น
โอ้ยลูก
ก็ตวัดเข้ามาเลย
ก็ เหมือนกับก้ำกลืนฝืนกินเข้าไป
โอ
ก้ ลายเป็นว่ากินเศษดินเศษหินเข้าไปในลำไส้
โอ้ลูก
คุณรุ้งตะวันเนี่ยที่เป็นผู้ใจบุญเนี่ยนะครับ บอกว่าค่ารักษานะ คุณหมอจัดเลยเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จ่ายเอง
อืม
แล้วน้องหมาเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าหาบ้านใหม่ไม่ได้ ตัวคุณรุ้งตะวันบอกว่าพี่จะเก็บไว้เอง
ค่ะ
อนุมาอนุโมทนาบุญให้พี่ด้วยเออก็ขอโมทนาสาธุขอให้พี่รุ้งตะวันเนี่ยเจริญรุ่งเรืองชีวิตประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะ
อืม ใช่ คนใจดีก็ดีจริงๆใจหายเลยนะฮะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ